ในสภา รัฐสภาเขาเปิดประชุมวิสามัญทั้งที หลายคนก็คาดหวังว่าจะเป็นพื้นที่ ที่จะผ่อนคลายสถานการณ์จะเป็นเวทีที่จะร่วมกันหาทางออกให้กับประเทศอะไรประมาณนั้นนะ
น่าจะผ่อนคลายได้มันน่าจะมาพูดคุยกันแล้วให้แต่ละฝ่ายได้มีโอกาสมีช่อง
แต่ หลายคนตั้งข้อสังเกตสภาวันเนี้ยสภาในบริบทปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ดูเหมือนยิ่งเปิดยิ่งแตกหัก วันนี้และพรุ่งนี้2 วันเปิดวิสามัญ
2 วัน2 วันเปิดวิสามัญ
เขาบอกว่า ยิ่งเปิดยิ่งแตกหัก
นั่นสิ
ผมก็ย้อนถาม
ทำไมเป็นเช่นนั้นล่ะ
ผมก็ย้อนถามบรรดานักวิเคราะห์ทั้งหลายทำไมจึงมองว่าสภายิ่งเปิดยิ่งแตกหัก เขาบอกว่า ชัดเจนว่าจะมีสองเรื่องที่พรรคก้าวไกลจะไปนำเสนอ
ค่ะ
คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยอะไรที่เกี่ยวข้องกับสถาบันเขาประกาศเขาไม่ยุ่ง
เขาประกาศแล้วเมื่อวานว่าเขาไม่ยุ่งเขาไม่เกี่ยว
อะไรที่เกี่ยวข้องกับสถาบันเขาไม่พูดเขาไม่แตะเขาไม่เปิดประเด็นเขาไม่ขยายประเด็น
ไม่แตะไม่อภิปราย ไม่มีตัวแทนเพื่อไทยแน่นอน
แต่พรรคก้าวไกล เงื้อหมัดตั้งแต่ปากซอยเลย
ประกาศลั่นเลยจะเปิดประเด็นเอง
เพื่อไทยบอกว่า
ถอย
ก็ในเมื่อรัฐบาลจะเอาเรื่องน้องๆขวางขบวนเสด็จ มาเป็นประเด็นในการหารือในที่ประชุมร่วมสองสภาใช่ไหม
ก้าวไกลก้าวไกล
ดังนั้นมันไม่ถึงหมายถึงรัฐบาล
อ๋อรัฐบาล
ก็คือพรรคก้าวไกลเขาบอกว่าก็ในเมื่อรัฐบาลจะเอาเรื่องน้องๆขวางขบวนเสด็จไปหารือในที่ประชุมใช่ไหม
ในสภาสอง
เอาจริงนะถ้าเอาจริงดังนั้นพรรคก้าวไกลเขาก็จะเสนอตั้ง
เขาจะเสนอบ้างได้ไหม
คณะกรรมาธิการวิสามัญตรวจสอบเส้นทาง
ตรวจสอบข้อเท็จจริง
เสด็จ
เส้นทางเสด็จวันที่14
สุดยอดเลยนะ ห้าวเป้งจริงๆขณะเดียวกันก็มีทีท่าว่าจะ รับลูกอาจารย์ปิยบุตร เสนอตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญอีกหนึ่งคณะ
ค่ะ
ปฏิรูปสถาบัน เอาน้องๆมาอยู่ในคณะกรรมาธิการนี้ด้วย
มาเสนอแนวคิดไอเดียพูดคุย
ย้ายเวทีจากท้องถนนเข้ามาอยู่ในสภาดีกว่า
เข้ามาอยู่ในสภา
ฟังดูดี
ฟังดูดีแต่
แต่
รอดูสิ
แตกหักแน่
รอดูสิ รอดูได้เลย
แตกหักแน่
ค่ะ
ตกลงเปิดสภาเนี่ย
คลี่คลายสถานการณ์หรือเพิ่มอุณหภูมิให้กับสถานการณ์คะ
ดูอาการละนะโอเค
อ่ะ